ประเทศไทยเผชิญกับความท้าทายในการบริหารจัดการภาวะวิกฤตด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่ซับซ้อนมากขึ้น ทั้งจากภัยธรรมชาติ โรคระบาด และอุบัติเหตุขนาดใหญ่ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินและการจัดการภาวะวิกฤตจึงต้องยกระดับอย่างเป็นระบบ ต้องมีผู้นำที่เข้าใจกลไก สถานการณ์ และสามารถวางยุทธศาสตร์เชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากความจำเป็นนี้เอง หลักสูตรนักบริหารการจัดการภาวะวิกฤตและการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือบฉช จึงได้ถือกำเนิดขึ้น จากความร่วมมือของ สี่ หน่วยงานได้แก่ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในการยกระดับศักยภาพผู้นำระดับชาติเพื่อสร้างความพร้อมในทุกมิติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้บริหารระดับสูงให้เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ มีสมรรถนะด้านการบริหารองค์การด้านการแพทย์ฉุกเฉินสมัยใหม่ และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดจนระบบการแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อให้สามารถบริหารจัดการภาวะวิกฤตและบริการการแพทย์ฉุกเฉินได้อย่างมีมาตรฐานสากล และประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นพลวัตนั้น หลักสูตรบฉช ได้คัดเลือกผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ที่มีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงด้านสาธารณสุข ตลอดระยะเวลาการฝึกอบรม ผู้บริหารที่เข้ารับการฝึกอบรมจะได้รับการบ่มเพาะองค์ความรู้เชิงลึก ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ด้วยกรอบแนวคิดระดับสากลที่ประยุกต์ใช้กับบริบทไทยอย่างเหมาะสม ทั้งในด้านการวิเคราะห์สถานการณ์และความเสี่ยง การวางนโยบายและยุทธศาสตร์ในภาวะวิกฤต การประยุกต์ใช้ข้อมูลสารสนเทศ การสื่อสารเพื่อการจัดการภาวะวิกฤต รวมถึงการเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีจากประเทศต่างๆ และการฝึกจริงในสถานการณ์จำลอง เพื่อบ่มเพาะผู้นำที่คิดเป็น ทำเป็น และพร้อมนำระบบไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้จริง หลักสูตรบฉช ไม่เพียงเติมเต็มองค์ความรู้ด้านการจัดการภาวะวิกฤต หากแต่ปลุกพลังผู้นำให้กล้าคิด กล้าเปลี่ยนแปลง และลงมือทำเพื่อประเทศ พวกเขาคือฟันเฟืองสำคัญของระบบความมั่นคงทางสุขภาพ และความปลอดภัยของประชาชน ขอบคุณทุกความร่วมมือ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นได้จริง จากวันนี้ผู้บริหารบฉช รุ่นที่สอง พร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนประเทศอย่างมั่นคง ท่ามกลางทุกวิกฤต เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าด้วยความมั่นคง และยั่งยืนต่อไป